สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยายอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมาบอกเคล็ดลับที่ดี ก่อนที่จะไปรับชมดูบรรยากาศเย็นๆ หมอกสวยๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
ทุกคนมันก็จะปวดแบบโอ้ยค่ะทุกคนวันนี้ยาอยู่ในห้องน้ำค่ะทุกคนทุกคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยาอยู่ในห้องน้ำเกิดอะไรขึ้นปกติก็ปลูกต้นไม้วันนี้ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าใครจะเคยเจอปัญหาแบบยาบ้างคือ คือยาเป็นคนอ้วนอะพูดตรงๆค่ะคือเป็นคนอ้วนชอบกินเนื้อสัตว์มากๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้กินผักนะคะทีนี้ปัญหานี้ค่ะทุกคนมันก็เกิดคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างท้องผูกและไม่ค่อยจะ ขับถ่ายเป็นเวลาและเวลาขับถ่ายนี้นะคะมันก็จะปวดมากๆทุกคนมันก็จะปวดแบบโอ้ยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอ้ยกว่าจะออกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบทั้งติดทั้งปวดมากๆเลยค่ะทุกคนคือยาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เราจะเรามันก็คงเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ค่ะทุกคนยามาบอกเคล็ดลับวันนี้ยาจะไม่พูดยาวพูดสั้นเลยนะคะทุกคนยามีท่าที่แบบว่าทุกคนต้องทำวิธีนี้เลยนะคะสำหรับหนึ่งผู้ที่มีปัญหาแบบยาสองคนเฒ่าคนแก่ที่บางทีระบบขับถ่ายเขาไม่ดีและเขาต้องใช้แรงในการเบ่งอย่างเงี้ยมันไม่ดีค่ะทุกคนวันนี้ยาก็เลยมีท่านี้มาบอกเลยค่ะว่าใช้วัสดุที่บ้านของเรานี่นะคะมาให้เกิดประโยชน์บอกเลยว่าถ้าทุกคนลองทำแบบที่ยาทำมันได้ผลจริงๆค่ะอย่ามองข้ามถ้าไม่เชื่อทุกคนต้องไปลองทำดูก่อนนะคะแล้วค่อยมาแจ้งข่าวกับยาเลยว่ามันดีจริงหรือเปล่า มัน work มากๆทุกคนจริงๆปกติเราจะนั่งแบบนี้ใช่ไหมคะโอ้ยอันนี้สำหรับคนมีชักโครกนะคะทุกคนพอนั่งแบบนี้ค่ะทุกคนเวลาแบบโอ้ยก็แบบ คือมันทรมานมากๆค่ะทุกคน แล้วเทคนิคที่จะทำให้เรานะคะ ขับถ่ายสบายและเร็วและโล่งทั้งหมดเลย นั่นก็คือนี่ค่ะทุกคนนั่นก็คือเก้าอี้ค่ะใครบ้านไหนมีเก้าอี้อย่าลืมเลยนะคะมาใช้วิธีนี้ค่ะทุกคนของเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะการขับถ่ายของเรามันก็จะไม่ได้องศาที่ดีเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยกว่าจะออกแต่ละอย่างใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีตัวช่วยที่บ้านของเราแบบนี้นะคะเก้าอี้แค่ยี่สิบบาทเองค่ะทุกคนวางแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเอาขาพาดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเกิดองศาทำให้ ลำไส้ของเรานะคะ ตรงและทำให้ขับถ่ายได้ง่าย ทุกคนลองทำดูค่ะ บอกเลยว่าท่านี้คือดีมากๆ แล้วทุกคนก็จะแบบ โล่งมากๆเลยค่ะทุกคน